นี่เละเลยไม่ใช่รู้เนาะยากุ้ยเนาะ
ครับอย่าเว้ย
ยากุ้ยยาร่วงกายี่กายุอะไรเนาะเลยได้เรียก
ครับผมหัวครกเป็นว่า
ว่าครกก็เขาเรียก
อะไรมันไม่นิ่ง
ยากุ้ยใบด่างกันเนาะ
ใบด่างครับตัวนี้แต่ว่า
ทุกคนรู้จัก มะม่วงหิมพานต์นะครับหลายคนรู้จักแต่หลายคนไม่รู้ว่ามะม่วงหิมพานต์นะครับมีแบบใบด่างด้วยและใบสีดำก็มีปกติเราจะเคยเจอเฉพาะใบปกติใบธรรมดาใช่ไหมครับวันนี้ผมจะพาทุกคนมาดูบ้านบางเล็กกันว่ามีทั้งแบบใบดำแล้วก็มีทั้งแบบใบด่างซึ่งผมมั่นใจว่าหลายๆคนไม่เคยเห็นมาก่อน เป็นยังไงนั้นตามไปดูกันครับไอ้ยาโวยยาร่วงมันอย่างกี่ชนิด ของเตือนเดี๋ยวเป็นแปลก
แปลกๆก็ติดเด่นๆก็ซ่องตัวก็คือใบดำใบมันจะดำหมดต่างตอนเลย
ใบดำกับใบด่างเนาะ
ใบด่างไอ้ตัวนี้ด่างก๊อปปี้คือจริงๆมันมีอีกตัวเลยก็เป็นด่างกันแต่ว่าตัวนั้นใบมันเสียมันคือพอ อยู่แดดนะใบมันจะเสียมีตำหนิ
ครับ
ถึงเวลามันหมายด่างเวลาเราต่อยอดการขายได้มันขายยาก มันไม่เหมือนกับตัวปนีคือตัวนี้คือก็เยาตัวท็อปแล้ว คือการด่างมันก็คือด่างเต็มแล้วมันท็อปสุดแล้วซึ่งก็ ใบได้จะไม่นั่นมันจะสวยคือลูกค้าเห็นก็ชอบ
ครับ
ตัวนี้คือเดิมๆมันหลายบาท
ครับ
<laughs> ตอนเด็กๆคือมัน
เล็กๆโอ้เฉพาะเมพันธุ์นั้น
แม่พันธุ์ซื้อมา30,000 30,000 ครับตอนไม่ใหญ่มากแค่นี้ผมไปซื้อมาจาก ชุมพรตอนนั้นได้มาจากชุมพร
ครับ
เป็นตอนแรกๆกันนะครับนั่น ซึ่งตอนหลังก็นี่ปลูกแต่มันเย่เร็วรู้สึกมันจะเย่เร็ว
เป็นไม้ใหญ่เดียวเนาะ
ใช้ได้ครับ
ถึงลูกเวลามันเป็นลูกซี่เลย
ตัวนี้คือไม่ติดโรคที่ปีที่แล้วนะผมให้น้ำด้วยพอให้น้ำมันรู้สึกว่าดอกมันเลื่อนหมด
อืม ครับ
ซึ่งปีนี้ผมไม่ให้น้ำนี่เป็นดอกเต็มมาแล้วแต่ว่าไม่แน่ใจมันจะติดโรคไหม
อืม
น่าไม่แน่ใจ
กี่ปีแล้วมั้ง
เนี่ยคืออย่าง4 ปีแล้วครับอย่าง 4 ปีที่ลงดินนั่นคืออย่าง4
อย่างเสียปี
ปีนั่นอยู่ในตะกร้าไอ้ซื้อมาตอนอยู่ในเข่งแล้วก็ลงตังเข่งเลย
ครับครับ
ลงตังเข่ง
ปกติยากุ้ยบ้านเราบ่ต้นหน่อยๆก็เป็นเลยล่ะเนาะ
ใช่ครับใช่ครับ
แต่ว่านี่วังได้เป็นลูกนั่นนั่นเนาะนู้นเราเป็นโดกแหละ
ใช่ ครับครับมันเป็นดอกอยู่เหลือเนี่ยเป็นดอกอยู่เต็มหมดครับแต่ว่า
เป็นโดกแต่ไม่ติดลูกเออ
ไม่ติดปีที่แล้วไม่ติดแต่ว่าแรกปีนี้อาจจะว่าพุ่มเลยมันเป็นหมากันนะอาจจะติดก็ได้เพราะเราไม่ให้น้ำด้วยปีนี้คือหน้าแรงกามันปล่อยเป็นธรรมชาติเพราะส่วนมากถ้าเราให้น้ำเลยมันเมื่อเนี่ยเวลาฝนมาเลยเวลา เป็นดอกนี่มันจะหลวงวัด
ครับ
ตั้งอันนี้เลยว่าปล่อยธรรมชาติน่าว่าติดปีนี้น่าจะติด
นี่เละเลยไม่ใช่รู้เนาะยากุ้ยเนาะ
ครับอย่าเว้ย
ยากุ้ยยาร่วงกายี่กายุอะไรเนาะเลยได้เรียก
ครับผมหัวครกเป็นว่า
ว่าครกก็เขาเรียก
อะไร
นี่ต้นเมมัน
ต้นแม่ครับตั้งเดิมได้มา7 ปีที่แล้วตัวนี้
7 ปีที่แล้วนี่
ครับผม
เป็นลูกมั้งหรือไม่บ้าง
ไม่ที่ ไม่เป็นโรคที่ตัวนี้
นั่นนัดเนาะเต้นได้ไปแต่น้อย
ครับผม ตัวนี้ได้จากทีมงานแก่บ้านเรานี่แต่เดี๋ยว
นี่ของมาเรากัน
เดิมผมไม่ได้ย่อยก็ได้ยักน้อยแต่ว่าผมมันเอาจากมา
แต่เราได้มาที่ตู้นี่เลยเนาะ
ในตูนกับ แต่ว่าจากทีมงานอีกทีเนี่ย เนี่ยครับแหล่ล่างใบหน้าใบดำปิก
ดำปีกเลย
ครับผม
ไอ้นี่มันกลายไหมบัง
กลายครับจากยาเว้ยปกติเนี่ยครับกลายเป็นใบดำ
อ๋อจากตอนปกติเนี่ยเนาะถึงกลายเป็นใบดำ
ครับ นั่นแหละครับ
ถึงมันจะกลายลบหรือไม่
กลาย ไม่เลยครับตัวนี้นิ่งเลยพอนิ่งแล้วมันไม่มีรุดเลยมันโยปะเนี่ยครับนี่7 ปียังโยปะนี้เลย
อ๋อ
มันไม่มีแตกเคี้ยวอะไรนู่นนี่นั่นแหละตัวนี้ก็จักผมมาเล็บก็คือยาวเลย ครับผม
อะไรยากเนาะ
ครับผม นี่ผมตอนมันออกรากแล้วตัวนี้เนาะ
นี่หยดดำปะนี่เลยนะมั้งเนาะ
นี่ยาเว้ยใบดำปอก
โล
นี่คือ
งามนัดด้วยล่ะ
ครับ นี่คือดำแน่นอนเลย
นี่ต้นมาคิดว่าอะไรบ้าง
เอามาช่ำอยู่ประมาณไม่ช่ำนี่ประมาณ4-5
กี่เดือนเลย
วันหรอก แต่ว่าใช้เวลาตอนประมาณเดือนนึงว่าออกราก
อืม อืมอืมอืม
แต่ตัวนี้ไม่ง่ายเป็นไม้ที่ไม่ง่ายบงกลงไม่ง่ายทำยาก
ลูกมันชื่ออะไรบ้าง
ไม่เคยเห็นโลกที่ตัวนี้ผมได้ประมาณ7 ปีแล้ว
อืม
แต่ทำขายไปตอนนี้โยติโยชประมาณก็ขายอยู่5,000ตรงนี้ แต่ว่าไม่มีจำนวนในขายไม่มีของก็ทำยากมาก
ทำยา
ครับผม นั่นแหละลงประโยชน์ทั้งเลยนั่นแหละต้องเรียกว่าเนี้ยแต่เห็นว่ายังส่งดีอยู่แต่ ไม่รู้มันเป็น